แผ่นดินเราลือชื่อลือนามเมืองสยามแดนทองข้าวเต็มนาฝูงปลาเต็มคลองแผ่นดินทองสุขใจทุกอย่างโชคดีจริงแต่ในดินแดนที่สุดแสนงดงามผู้คนดีมากมีศีลธรรมช่างสุขล้ำจะมีใครเทียบเรา ขอประทานพระผู้ทรงเลิศล้นฤทธา พระบุญญาคุ้มครองให้มวลประชา สุขใจ แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองเราทุกพ้องประชาทนุบำรุงให้รุ่งเรืองเกรียงไกรได้เป็นไทยอยู่ไปนานเท่านาน
ชั้นนะฮะโรยดินไปก่อนโดยประมาณไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆอะไรมากมายหรอกครับเราก็ถ้าเราเอามือหยอดอย่างนี้ กว่าจะได้เสร็จสักถาดหนึ่งนี้ก็อันนี้เอาข้าวนะครับข้าวไม่ต้องแช่หรอกครับ นะเราการเพิ่มขึ้นต่อไร่ ปกติการคำนวณเนี่ยใช้ 60-70 ถาดต่อนะฮะตัวนี้จริงๆถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยใช้เวลาแค่นาที2นาทีเท่านั้นเอง ผมลงจากเวลาสองข้างนี้นะฮะ6นาทีเนี่ยจะได้ตรงนี้รถไฟ
ดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงคงให้ไทยเป็นไทย
อันนี้ก็คือข้าวที่งอกภายในช่วงเวลา 15-20 วันแรก พองอกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำปกติ จากนั้นก็จะเอาพาสแลนออกมาจะเป็นก้าในแปลงนี้แทน ก้าในแปลงนี้ก็คือพร้อมที่จะหว่านลงนา พร้อมที่จะไปโยนลงนาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาข้าวจากแปลงนี้ไปหว่านลงนากัน ทำนาโยนกัน อันนี้คือก้าที่เตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนการโยนก็
เหมือนนวลเป็นนะครับ
ดึงก้ามาจาก ไปอย่างนี้
นาแปลงนี้นะครับไม่ต้องลงนาจริงๆแล้วโยนเสร็จภายในเวลา2ชั่วโมงนะครับแค่คนเดียว
โอ้ยอยากลงนา
แต่ถ้าเราดำเนี่ยเราใช้เวลาหลายวันนะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับถ้าเราดำเองนะปวดหลังด้วย อันนี้ไม่ต้องเลยครับ ดูว่าตรงไหนยังว่างๆอยู่โยนไปนะครับเลยได้เลยโยนขึ้นสูงๆนะครับนั่นแหละครับมันก็กระจาย ลองดู เขาโยนแบบนี้เลยครับเห็นไหมฮะวันหนึ่งโยนได้10ไร่ครับถ้าคนดำนาดำไม่ได้วันงานเดียว ได้เป็น4ไร่อันนี้เขาโยนได้วันละ10ไร่ต่อคน นะเรามีคนส่งกล้าให้แต่เขาก็มีหน้าที่โยนอย่างเดียวครับผมนึกได้ทำนา400-500ไร่คุยเล่นเล่นเด็กๆครับ นะครับ
อันนี้ก็คือการล้างถาดหลังจากที่เราเอาก้าไปโยนเรียบร้อยแล้ววิธีการล้างถาดก็คือจะล้างจุ่มลงไปในอ่างน้ำใหญ่ๆแล้วก็เอาไม้เคาะให้ดินออกให้หมดแล้วก็จะนำไปพึ่งแดดทำความสะอาดรอไปปลูกต่อไป
บ้านพอ
และแล้วหลังจากเวลาผ่านไป 2-4 เดือน ข้าวที่เรามาโยนกันก็ออกมาเป็นรวง อันนี้คือข้าวกล้องนินนะครับ ซึ่งตอนนี้ออกรวงพร้อมที่รอเวลาการเก็บเกี่ยว
งามผู้คนดีมากมีสิ่งธรรมช่างสุขล้ำจะมีใครเทียบเรา พระประทานพระผู้ทรงเลิศล้ำฤทธา พระบุญญาคุ้มครองให้มวลประชา สุขใจ แผ่นดินเราคือแผ่นดินทองเราทุกพ้องประชาทนุบำรุงให้รุ่งเรืองเกรียงไกรได้เป็นไทยอยู่ไปนานเท่านานแผ่นดินเราคือแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงคงให้ไทยเป็นไทยสู้สุดใจหากมีใครรุกราน รักบ้านเราเมืองเราด้วยใจภักดี แม้
ถ้าไม่
ใครมา
น้ำหนักจะลดลงไปประมาณ
ลองดีสู้ตายยอมมุ่งมั่นปกป้องสยามคนไทย
นะ แต่ตอนนี้ ใช้เข้า
เราทุกคนผูกใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับและนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษละโว้ธานี ซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายจากอาทิเช่นผักปลอดสารพิษ หรือว่าจะเป็นน้ำมันต่างๆ เช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมัน มะรุม น้ำมันทานตะวัน และน้ำมันงาและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ที่ผลิตขึ้นที่นี่นะครับ ซึ่งล้วนปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับ
ยอมสละชีพไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงให้ไทยเป็น ใจไม่ใครรุกราน เราชาวสยามขอมันสาน ยอมสละชีพไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงให้ไทยเป็น ใจไม่ใครรุกราน เราชาวสยามขอมันประสาน ยอมสละชีพไม่คิดไม่กลัวผู้ใดฝ่าฟัน แผ่นดินเราแผ่นดินทองร่มเย็นเหมือนร่มไทรขอดำรงให้ไทยเป็น ใจไม่ใครรุกราน